I met you in the dark, you lit me up. You made me feel as though I was enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grand old. Say you won't let go.
สวัสดีครับ วันนี้มากับ ChiChop Channel ซึ่งวันนี้นะครับทุกคนเรามาอยู่กันที่บ้านสวนรักน้ำที่ชะอมจังหวัดสระบุรีนะครับทุกคน
มีวิวเขาครับกับวิวน้ำ อันนี้เราเคยมาเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับ แต่เรามาแบบว่า กาง Kodiak canvas ลาน 3 อันนี้เรามาอยู่กันที่ลาน 5 นะครับ เพราะว่าเราจะกางรถเต็นท์หลังคากันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ได้ที่จอดแล้วครับ วันนี้เหมือนกับว่าเหมาลานนะครับ ไม่ค่อยมีคนมาเลย แล้ววันนี้เราติด awning มาใหม่ด้วย มา test awning กัน ว่าเป็นยังไงครับของผมยาว 3 เมตรและหน้ากว้าง 2 เมตรครึ่ง ครับ จะลองกางคนเดียวดูครับเหมือนกับ tarp ไหม อันนี้ของเรา หน้ากว้าง 2.5 นะครับ แล้วก็ด้านในนี่เคลือบ PVC กันร้อน จะลองกางคนเดียวดูครับว่าจะกางได้หรือเปล่า
อืม
Why do birds suddenly appear every time you are near? Just like me.
นี่แหละครับเราเดินมาจากลาน5ที่เราจอดรถเต็นท์หลังคา สัก 200-300 เมตร
Why do
ครับพอเดินมาก็จะเจอลาน3มันสัก3 ปีที่แล้วผมมาตั้งแคมป์ตรงนี้นะจุดตรงลานหินเมื่อก่อนไม่ใช่หินนะเป็นดิน เป็นหญ้าครับ แล้วมีต้นไผ่ตอนนี้เขาออกไปแล้ว แล้วนี่นะครับก็คือ ลำธาร สวยมากครับ จำได้เลยครั้งก่อนนั้นมานอนแช่ตรงนี้ น้ำใสครับผมกำลังดีเลย ชีสเค้กมาด้วยฮะ
That is why all the girls
ฝั่งตรงข้ามเป็นอีกลานหนึ่งนะครับ
follow you.
รถเต็นท์หลังคาจอดได้ด้วยฮะริมน้ำเลย แต่โซนนี้ถ้าจอดจะไม่เห็นเขานะผมจะไปจอดโซน5มันเห็นทั้งน้ำและเขาแต่น้ำตรงนี้จะสวยกว่า
Close to you.
แล้วจะเปิดลงไปดูดิเป็นไงบ้าง ครับปล่อยชีสเค้กลงไปด้วย
ครับก็ต้องสองเท้าเลย
ลานหินครับเย็นไหมน้ำเย็นไหม
เย็นครับ
สุดยอดครับ คือตรงนี้ก็ได้ดีอย่างหนึ่งฮะมัน ติดน้ำแล้วน้ำตรงนี้โซนนี้สวยเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่
แรงน้ำแรงมากครับ
ชีสเค้กลงไปเลย
น้ำแรงมากครับแต่ไม่เคย
น้ำแรงมากเย็นไหมน้ำเย็นไหม
ผมได้ครับ
All the girls follow They'll be alright. Just like me, they long to be.
I saw you dancing in a crowded room. You look so happy when I'm not with you. But then you saw me, caught you by surprise. A single teardrop falling from your eye. I don't know why I run away. I'll make you cry when I run away.
ซึ่งตอนนี้เราได้เล่นน้ำและอาบน้ำกันเสร็จแล้วนะครับ มารีวิวกันงานกันนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีลานที่เราอยู่จะเป็นน่าจะเป็นลาน5นะครับ
ครับเป็นโซน5นะครับ เป็นฟาลานที่ติดกับริมน้ำแล้วก็เห็นภูเขาด้วยนะครับ
ใช่ครับ แล้ว
เราก็เลยมาเลือกโซนนี้กัน
ลาน 5จะมีพวกต้นไผ่ต้นส้มโอประมาณนั้นนะครับทุกคน
นี่ฮะอันนี้คือวิวเขานะ เมื่อ3 ปีที่แล้วเราอยู่โซนที่เราเล่นน้ำนั้นเป็นโซน3ครับ อันนี้คือถ้าเป็นโซน5เนี่ยเขาจะมีให้จอดรู้สึกจะ6 7 8สำหรับรถ บ้านรถเต็นท์หลังคานะครับอ่ะเราไปกันต่อ
แล้วเขาก็จะมีที่เชื่อมไฟให้เราด้วยนะครับ เขาจะวางเป็นจุดๆไปนะครับ ให้ไปใส่กับปลั๊กพ่วงประมาณนั้นครับ
แถวนี้มีสวนเป็นเหมือนส้มโอเนาะครับเปอร์
ครับ
เยอะเลยไหนไปดูลูกส้มโอกันดิ
นี่เลย อีกสักประมาณ3 เดือนน่าจะโตได้มั้งครับ
รู้ได้ไงครับมั่วจริงๆนะครับ โอเคไปดูต่อครับไป
นี่ครับ เจอประมาณ100 เมตรจะเจอห้องน้ำนะครับทุกคน
ตรงนี้มีอยู่แค่2เนาะเป็นชาย1หญิง1ใช่ไหมชอปเปอร์
น่าจะใช่ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซน4ครับ
ติดกับโซน4กับโซน5ครับเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันอยู่
ครับ
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันนะครับ เมื่อกี้อาบน้ำกันแล้วเนาะ
ใช่ครับ ห้องน้ำสะอาดมาก
น้ำแรงมาก
ครับ
มีกระจกแล้วก็มีอ่างล้างหน้าอยู่ข้างหน้าอันนี้ห้องน้ำชายเดี๋ยวเปิดไปโชว์ดิ
นี่ครับ
โชว์อะไรอาบน้ำโชว์ไหม
อ่า
<laughs> นี่ครับมีเป็นชักโครกใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
มีสายชำระด้วยนะชอปเปอร์ลองเปิดฝักบัวดิเปิดฝักบัวโชว์เขาหน่อยดิ ฝักบัวฝักบัวเปิดฝักบัวโชว์หน่อยฝักบัวอาบน้ำเปิดเลย
โอ้ จะเปียกไหมเนี่ย
ไม่เปียกแล้ว
นี่ครับ
โอ้น้ำแรงเลย
น้ำแรงมากครับ
โอ้โห มา เดี๋ยวเราไปดูลาน3กันต่อ
จากห้องน้ำมาก็เป็นโซน4นะครับทุกคน
เป็นเนินหญ้าเนาะตรงนี้ นี่นะครับโซน4ก็จะเป็นวิวเขาครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีน้ำเหมือนกันแต่น้ำตรงนี้จะไม่สวยเท่าโซน3เพราะโซน3น้ำเขา แรงสวยมีหินแล้วมีต้นไม้ใหญ่เล่นน้ำกันตอน บ่ายหรือตั้งแต่เช้านี่แทบไม่มีแดดเลย นี่ครับคนวันนี้น้อยมากดูนะครับอันนี้โซน4นะมีอยู่เท่าไหร่กลุ่มหนึ่ง นี่นะครับ นี่ครับของเราจองโซน5คันเดียวนะครับ เนี่ยซูมไปดูปึ๊บ โอเค ไปดูโซน3กันครับ
ซึ่งตรงข้ามโซน4ก็จะเป็นโซน1ตัวนี้เลยนะครับทุกคนนี่
โซนนี้สวยมากครับผมชอบมากเลย
ใช่ครับเพราะมันร่มมาก
ร่มทั้งวัน
ครับ
ดูต้นไม้เขาครับต้นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักแต่แบบ ใบมันสวยงามมาก ร่มทั้งวันครับโซนนี้เกาะกางเต็นท์ พื้นได้อย่างเดียวครับ จริงๆขอพี่เขาขึ้นมาแต่เขากลัวหญ้าจะเสียครับเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน จริงๆวันนี้ไม่มีคนมาเยอะ อยาก จอดรถบนลาน1กับลาน4มากเลยครับ <laughs> แต่ฝนตกใช่ไหม ดินมันลื่นเลยไม่ได้เข้าไปครับ
ซึ่งต่อไปก็จะเป็นลาน3ครับทุกคน
ที่เราไปเล่นน้ำมาใช่ไหม
ครับ
นี่ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำก็มีหลายจุดนะฮะ นี่ฮะเพียบเลย ดูดีมาก แล้วเราไปดูกันครับ ถึง
นี่ครับจะลงทะเบียนอยู่ติดกับโซน3นะครับ
นี่ฮะตอนเช้าเรามาจอดตรงนี้ฮะ แล้วก็เราก็มีความลังเลมากเลย ว่าเราจะจอดตรงนี้ดีไหมใช่ไหมเจ้าเปอร์
ครับ
เพราะมันติดน้ำ เนี่ยครับเมื่อก่อนเรา กางเต็นท์หน้าเปตัวนี้เลยครับ เป็นลานดินลานหญ้าครับเมื่อก่อน มีต้นไผ่ด้วยกอไผ่มันเริ่มเลยเขาตัดไปละ
ใช่ครับเมื่อตอนบ่ายเราได้ไปเล่นน้ำกันตรงนี้เลยครับ
ร้อนไหม
นี่เลย ก็เย็นสบายครับน้ำแรงมากครับ
ไม่ แดด ไม่ถึงเลยเนี่ยเหมือนเขาลอง นี่ครับเขานอนแช่น้ำกันเลยครับ
นี่ครับ
ยอดเลย
น้ำยังแรงไม่เปลี่ยนครับ
น้ำแรงตัวปิวใช่ไหมจ๊ะเพื่อ
ครับ
นี่ครับสวยจริงครับ ลานโน้นก็เป็นอีกลานหนึ่งครับติดน้ำเหมือนกัน จอดรถบ้านได้ ให้ดูบรรยากาศนะครับ
แล้วเราจะกลับไปที่ งานของเรากันนะครับทุกคน
โอเคครับ
I saw you dancing in a crowded room. You look so happy when I'm not with you. But then you saw me, caught you by surprise. A single teardrop falling from your eye. I don't know why I run away. I'll make you cry when I run away.
You could have asked me why I broke your heart. You could have told me that you fell apart. But you walked past me like I wasn't there and just pretended like you didn't care. I don't know why I run away. I make you cry when I run away. Take me back, 'cause I wanna stay. Save your tears for another. Save your tears for another day. Save your tears for another day. I made you think that I would always stay. I said some things that I should never say. Yeah, I broke your heart like someone did to mine. And now you won't love me for a second time.
ชีสเค้ก
I don't know why.
โอเคครับอันนี้ เครื่องไล่ยุงนะครับ ลองซื้อมาดูเป็นแบบ ใช้น้ำมันหอมระเหย แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆเป็นไอน้ำนะครับนี่แพ็กเกจเขา นี่นะครับ สวยงามสวยงาม <coughs> มีสายชาร์จมาให้นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ดูนะว่าทำยังไง อันนี้มันจะมี เปิดนี่นะครับ นี่ฮะมันจะมีระดับแม็กอยู่เราต้องใส่น้ำก่อนนะครับ พอชนะครับผมใส่น้ำลงไป ถึงระดับแม็กนะครับโอเค เสร็จปุ๊บผมจะไล่ยุงด้วยเนี่ยฮะ อันนี้คืออะไรนะ ซิทรูเนล่าครับแต่แบบผมใช้แบบกลิ่นแรงแล้วก็เคยซื้อแบบ กลิ่นตะไคร้หอมธรรมดาอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยฉุนก็เลย คิดว่า ยุงจะไม่ไป ก็ใช้ตัวนี้ฮะ ดีมาก ยุงก็เหมือนกันน้อยลงครับ แล้วก็จะหอมด้วย เนี่ยผมเจาะฝาตรงนี้ไว้แล้วนะผมก็เหยาะ เยอะๆเลยดูเนี่ยเป็นน้ำมันเลย นะครับเพิ่งผมถามผู้ผลิตแล้วเขาบอกว่า สามารถใช้กับตัวนี้ได้นะไม่ทำให้ตัวนี้เสียหายนะ นี่นะครับปิดฝามันจะมีล็อกอยู่ ครับเปิดดูนะปึ๊บ นี่ครับเห็นไหม จริงๆมันจะมี2โหมดผมเอาแค่นี้ นี่คือมีควันแต่ไม่มีไฟ ถ้าเราอยากจะประหยัดไฟ ที่ชาร์จแบตมาก็ใช้แบบนี้ แต่ถ้าเราอยากสวยงามก็ขึ้นมาครับ เสร็จปุ๊บตัวนี้จะมีปุ่มเปิดไฟได้ด้วย เนี่ย กดตึกตึกนี่สีนี้กดอีกตึกหนึ่ง มีสีเหลืองกับสีขาวนะครับ อีกทีหนึ่งขาวอย่างเดียวครับ อีกทีหนึ่งคือดับ นะครับ แต่ตอนเปิดก็คือกดสองครั้ง ผมชอบแบบนี้ แต่คราวนี้พอเราจะใช้ในการออกแคมป์ เรากลัวจะแบตจะหมด ผมจะใช้แค่นี้พอ แบบนี้นะสวยงาม น้ำหนักดี ควันสวยมาก ครับผมเดี๋ยวลองใช้กันดูนะ หอมด้วยฮะได้กลิ่นหอมด้วย โอเค
ตอนนี้เราจะมากินสเต็กกัน หลังจากที่เรากินอะไรกันมานะครับ
เจอ เชฟช็อปทำได้อยู่เมนูเดียวนะครับเชฟช็อป โอ้โหนี่เตาใหม่เขามี ตะแกรงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
สำ <coughs> หรับ เปลี่ยนจากเตาที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ย่างที่มันเหมือนกระทะใช่ไหมมาเป็นเตาตะแกรง นี้ก็เลยนี่ ทำได้อยู่คนเดียว นะ ของยี่ห้ออะไรนะเนี่ยฮะ จำไม่ได้ละ เตาของอะไรนะเนี่ยดูยี่ห้อนี้ Mountain Haker ครับโต๊ะเราก็ยี่ห้อนี้เหมือนกันก็เลยซื้อเตายี่ห้อนี้ครับผม ไหนเชฟเปอร์วันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เนื้ออะไรวันนี้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เนื้อชีสเค้กหรือเปล่าดูดิ น่าจะใช่เนี่ยดูในหลังเป็นรอยนะ
Saw you dancing in the crowded room.
เอาเนื้อชีส เค้กมาหรือเปล่า
เออเนสเค้ก
โอ้อันนี้สวยนะมันจะเป็นตะแกรงเป็นรอยสี่เหลี่ยมนะ
ใช่ครับจะเป็นรอยตะแกรง
เดี๋ยวลองดูครับผลงานจะเป็นยังไง
ตอนนี้เราทอดแล้วก็ปิ้งกันเสร็จแล้วนะครับซึ่งเราเปลี่ยนเตา
ทอดนะครับเขาเรียกย่างสเต็กครับ
เฮ้ย
เปลี่ยนเตาใหม่เพราะเตาเมื่อกี้น้ำมันหยดมีควันครับตอนนี้สุกแล้วครับพร้อมรับประทานแล้วครับ
แม่ ตอนนี้ไหม้นะครับ
โอ้โหเชฟช็อปกระทะไหม้นะครับ
I'll make you cry.
ไม่ได้กระทะครับเนื้อไหม้ครับตอนนี้
Ask me why I broke your heart. You could have told me that you fell apart. But you walked past me like I wasn't there and just pretended like you didn't care. I don't know why I run away. I'll make you cry when I run away.
ตอนนี้พี่หนูกับป๊า
Take me back, 'cause I wanna stay.
ดูป๊าดีหางมันจะยาว เรื่อย
Save your tears for another. Save
ของอาตีสวัสดิ์จากวันนี้นะคะทุกคนไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน
Save your tears for another day. I made you think that I would.
Every time you walk into the room, got me feeling crazy. Shock my heart, boom, boom. Any other boy would stare, but me, I look away, 'cause you're making me scared. Trying not to breathe, 1, 2, 3. Trying not to freak when you look at me. Gotta make a move, but I freeze. You don't have a clue what you do to me. Girl, you make me shy, shy, shy. You make me run and hide, hide, hide. Feel like I get lost in time whenever you need me. Girl, you make me shy, shy, shy. I'm fighting butterfly, fly, flies. Yeah, you make me lose my mind whenever you need me. Girl, you make me shy. Oh. Rejection is a word that I don't wanna know, but a girl like you could kill a boy real slow. A million words stuck up in my head, waiting to be said, but my tongue is stumbling. Trying not to breathe, 1, 2, 3. Trying not to freak when you look at me. Try to make a move, but I freeze. You don't have a clue what you do to me. Girl, you make me shy, shy, shy. You make me run and hide, hide, hide. Feel like I get lost in time whenever you need me. Girl, you make me shy, shy, shy. I'm fighting butterfly, fly, flies. Yeah, you make me lose my mind whenever you need me. Girl, you take me high. I feel like I can fly, but I fall out of the sky when I look into your eyes. Oh, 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 girl, you make me shy, shy, shy. You make me run and hide, hide, hide. Feel like I get lost in time whenever you need me. Girl, you make me shy, shy, shy. I'm fighting butterfly, fly, flies.
Yeah, you make me lose my mind whenever you're near me. Girl, you make me shy. Yeah. Oh, girl, you make me shy. Can't even talk to you. Girl, you make me shy.
และตอนนี้เราก็จะจากลาไปจากที่บ้านสวนรักน้ำถ้างั้นผมขอกล่าวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์
Every time you walk into the room, got me feeling crazy.
กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
Check my heart, boom, boom.
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ
Any other boy would step.